สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกม HonkaiStarRail ในราคาถูกอยู่นะฮะ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอนชาวไร่นะครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีและร้านนี้เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ราคาแพ็คแต่ละแพ็คสามารถดูได้ตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะ และนอกจากจะรับเติมเกมนี้แล้วนะครับ ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นซิลเอ็มเกมเศรษฐีสอง Meta World Demon Saga Ragnarok Origin Summoner War Chronicle และเกมมือถืออื่นอีกมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ลิงก์ร้านจอนชาวไร่อยู่ใต้คลิปแล้วนะฮะ สามารถที่จะติดต่อไปที่ร้านได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือราคาถูก อย่าลืมนึกถึงร้านจอนชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม HonkaiStarRail นะครับผม ดีจ้ะ ฉันชื่อ jingyuan นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฉันจะพาพวกนายไปดู skill ตัวละครใหม่ ที่จะเข้าตู้ในอนาคตนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวละครด้วยกัน aventurine luka แล้วก็ guinaifen นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดู skill ตัวละครกันเลยดีกว่าเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปดูกัน ตัวละครแรกนะครับ aventurine ในระดับ ห้า ดาวธาตุจินตภาพ สายอนุรักษ์ โจมตีปกติตีศัตรูตัวเดียวนะครับ damage มาจากพลังป้องกันของ aventurine skill ต่อสู้สร้างโล่ให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับ โดยโล่นี้นะครับสามารถดูดซับ damage ได้เท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของ aventurine เป็นเวลา สาม turn ซึ่งโล่ดังกล่าวนี้นะครับสามารถซ้อนทับกันได้ด้วย และระยะเวลาของโล่ก็จะถูก reset skill ulti เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองนะครับสอง turn และตีศัตรูตัวเดียวด้วย damage จินตภาพ โดยคิดจากพลังป้องกันของ aventurine skill พรสวรรค์เมื่อตัวละครที่มีโล่ถูกโจมตีนะครับ aventurine ก็จะได้รับพลังงานหนึ่งแต้ม หลังจากได้รับพลังงานครบสี่แต้ม ก็จะโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับด้วย damage จินตภาพ โดยคิดจากพลังป้องกันของ aventurine skill เทคนิคเมื่อเริ่มการต่อสู้ aventurine จะได้รับโล่และเพิ่มโอกาสที่จะโดนศัตรูโจมตีจำนวนสอง turn สรุปความสามารถของ aventurine นะครับสามารถที่จะสร้างโล่ให้กับทีมเราได้หมดทุกคนเลยเนาะยิ่งพลังป้องกันเยอะมากเท่าไหร่ โล่ก็จะยิ่งหนามากขึ้นเท่านั้นนะครับสามารถที่จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองได้ด้วย โล่ฉันคิดว่าน่าจะหนาประมาณหนึ่งเลยนะ ส่วน skill พรสวรรค์ก็ดีนะครับทีมเราไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีโล่อยู่นะฮะแล้วโดนศัตรูโจมตีเนี่ยตัวของ aventurine ก็จะได้รับพลังงานหนึ่งแต้ม สะสมครบสี่แต้มเมื่อไหร่ก็จะโจมตีศัตรูทั้งหมดได้ด้วย ยิ่งพลังป้องกันเยอะ damage ก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะครับการที่มี aventurine อยู่ในทีมนะครับจะทำให้ทีมของเราเนี่ยถึกมากๆเลยนะ ตัวละครที่สอง luka ระดับสี่ดาวธาตุกายภาพสายลบล้าง ตัวละครนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นใน Light Cone นะเนาะโจมตีปกติแบบเสริมพลัง จะตีศัตรูตัวเดียวนะครับด้วยท่าห Hundred Crack Fist จำนวน สาม ครั้ง และโจมตีด้วยท่า Rising Dragon Fist ต่อเนื่องทันที skill ต่อสู้ โจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ ด้วย damage กายภาพ และศัตรูนะครับจะได้รับเอฟเฟกต์ Fissure จำนวน สอง turn ซึ่งเอฟเฟกต์ Fissure นี้นะครับจะทำให้ศัตรูได้รับ damage กายภาพอย่างต่อเนื่อง skill ulti จะได้รับพลังงาน สอง หน่วย และโจมตีศัตรูตัวเดียวด้วย damage กายภาพ และศัตรูตัวนั้นนะครับจะโดน damage แรงขึ้นจำนวน สอง turn skill พรสวรรค์จะได้รับพลังงานหลังจากใช้ท่าโจมตีแบบปกติ หรือ skill ต่อสู้ และนำพลังงานดังกล่าวนี้นะครับมาเสริมพลังให้กับท่าโจมตีปกติ พร้อมทั้งเพิ่ม damage ให้กับท่า Rising Dragon Fist ถ้าเกิดศัตรูตัวนั้นมีเอฟเฟกต์ Fissure อยู่ในขณะนั้นนะครับ skill เทคนิคสุ่มโจมตีศัตรูเมื่อเริ่มการต่อสู้ และจะได้รับพลังงานด้วย สรุปความสามารถของตัวละคร luka ในระดับ สี่ ดาวนะครับฉันมองว่าน่าจะเป็นตัวละครธาตุกายภาพที่ตีเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ skill พรสวรรค์หรือ skill ติดตัวเนี่ยเราจะได้รับพลังงานเอามาเสริมพลังให้กับการโจมตีแบบปกติ ถ้าตีศัตรูตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยฉันคิดว่าโดนหนักแน่นอนฮะเพราะว่าจะตีด้วยท่า Hundred Crack Fist สาม ครั้งพร้อมกับ Rising Dragon อีกนะครับส่วน skill ต่อสู้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ Fissure สอง turn แล้วก็โดน damage กายภาพต่อเนื่องด้วยนะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับ skill ของ luka เนี่ยแทบจะทุก skill เลยนะที่จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยโดน damage เพิ่มขึ้นนะครับน่าจะเป็นตัวตีเดี่ยวค่อนข้างหนักมากๆเลยนะครับตัวนี้ตัวละครที่สาม guinaifen น่าจะอ่านแบบนี้เนาะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเป็นตัวระดับสี่ดาวธาตุไฟสายลบล้างจำตัวละครนี้กันได้หรือเปล่าครับที่เราไปเจอในเซียนโจนะแต่ฉันลืมไปแล้วสิงโตตัวเล็กเนี่ยมันชื่อว่าอะไรอะนะครับ skill ต่อสู้โจมตีศัตรูตัวเดียวด้วย damage ไฟและศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงก็โดน damage นี้ไปด้วยนะครับถ้าเกิดศัตรูตัวนั้นมีสถานะเผาไหม้อยู่แล้วศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็จะได้รับสถานะเผาไหม้ไปด้วย skill ulti โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับด้วย damage ไฟความแรงขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของ guinaifen skill พรสวรรค์หลังจากที่โจมตีปกติ skill ต่อสู้ skill ulti หรือจะเป็น skill เทคนิคก็ตามนะครับศัตรูจะเข้าสู่สถานะ Flame Swallowing จำนวน สอง turn เมื่อศัตรูอยู่ในสถานะ Flame Swallowing นี้อยู่นะครับก็จะมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้และสถานะดังกล่าวนี้นะครับจะหายไปเมื่อศัตรูได้รับ damage ครั้งแรกเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะเผาไหม้นี้อยู่นะครับก็จะได้รับ damage ไฟอย่างต่อเนื่องเมื่อเริ่มในแต่ละ turn skill เทคนิคจะสุ่มโจมตีศัตรูนะครับด้วย damage ไฟแล้วก็จะโดน damage ไฟเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยนะครับและหลังจากที่เข้าต่อสู้นี้นะครับฝ่ายตัวเองทั้งหมดจะได้รับโล่ที่สามารถรับการโจมตีจากศัตรูได้จำนวนสองครั้งสรุปความสามารถของ guinaifen นะครับเป็นตัวละครธาตุไฟที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับด้วยตัวละครที่น่ารักพร้อมกับแต่ละ skill เนี่ยทำให้ศัตรูสามารถติดสถานะเผาไหม้ได้ด้วยทำให้ศัตรูเนี่ยเมื่อเริ่มในแต่ละ turn อ่ะก็จะถูกลดเลือดไปเรื่อยๆจากการเผาไหม้นั่นเองเนาะแล้วการโจมตีของนางนะครับไม่ใช่โจมตีตัวเดียวด้วยเป็นการโจมตีหมู่แทบจะทุก skill เลยนะครับส่วน skill พรสวรรค์ถือว่าดูดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือจะใช้ skill อะไรก็แล้วแต่นะครับศัตรูเนี่ยก็จะมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้ทั้งนั้นเลยนะนอกจากที่จะเป็นตัว damage แล้วนะครับ skill เทคนิคก็ยังสามารถที่จะสร้างโล่ให้กับทีมของเราทั้งหมดได้อีกด้วยโดยโล่ดังกล่าวนี้นะครับฉันคิดว่าน่าจะสามารถรับการโจมตีจากศัตรูเนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะได้สองครั้งฉันคิดว่าแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีเนาะและนี่ก็คือ skill ตัวละครใหม่ทั้งสามตัวละครเลยเนาะเท่าที่ดูมานะส่วนตัวฉันชอบ guinaifen น่ะน่ารักดีถ้าเกิดฉันได้มานะฉันคิดว่าน่าจะปั้นนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ยมันจะเข้าเมื่อไหร่อะเนาะสุดท้ายนี้นะครับใครที่ชอบตัวละครไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไป ละ